นะครับ แต่ทีมที่ไปฟุตบอลโลกมาแล้ว2สมัยเนี่ยอย่าง
ทีมหญิง
ฟุตบอลหญิงนะครับ
ครับ
ทั้ง3ท่านนะฮะรู้หรือไม่ว่าตอนนี้ฟุตบอลลีกหญิงมีแข่งอยู่นะ
ไม่รู้เลย
เนี่ยครับกระแส
กระแสเงียบมากนะครับ
เงียบมาก
เงียบจริงๆนะครับตอนนี้ดิวิชั่น1ดิวิชั่น2เนี่ยก็กำลังแข่งกันอย่างเข้มข้นนะครับก็มีหลายทีมที่น่าสนใจนะครับก็เป็นโอกาสของนักเตะระดับภูมิภาคเนี่ยที่จะได้ขึ้นมาแจ้งเกิดนะครับในเวทีของฟุตบอลหญิงแล้วก็ขึ้นมาติดทีมชาตินะครับก็ให้คนนะฮะแล้วก็ประชาชนเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้น
ครับ
นะครับหนึ่งในทีมที่น่าสนใจครับแน่นอนก็คือทีม MS นครศรีซิตี้ครับทีมจากสาวแดนนครศรีนะครับนครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับก็เป็นทีมที่น่าจับตามองของดิวิชั่น2นะครับแล้วก็กำลังลุ้นเลื่อนชั้นอยู่ในขณะนี้ครับ
ขอเชิญทุกท่านยืนตรงถวายความเคารพ
MS นครศรีซิตี้ครับทีมจากแดนใต้นะครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสาวคอนศรีนั่นเองนะฮะถือเป็นทีมน้องของ MS นครศรี FC ที่อยู่ในลีกสูงสุดนะครับก็ส่งแข่งขันไทยวีเมนลีกเป็นครั้งแรกแต่ผลงานในฤดูกาลนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเกินคาดครับหลังนำเป็นจ่าฝูงของระดับดิวิชั่น 2 อยู่ในขณะนี้โดยผลงานยังไม่แพ้ใครนะครับล่าสุดก็ถล่มเอาชนะ BSLW อีกหนึ่งทีมเต็งไป7-1ครับโอกาสเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดค่อนข้างสดใสทีเดียวครับ นักเตะชุดนี้ของ MS นครศรีซิตี้ภายใต้การดูแลของโค้ชหนุ่มไฟแรงครับณัชพลเหมือนหมายยังมีผลงานในระดับชาติที่ยอดเยี่ยมนะครับจากการคว้าเหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติได้ถึง2สมัยหลังสุดและสร้างนักเตะไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วหลายคนนะครับล่าสุดก็เป็นนวลอนงหมื่นศรีกับปาริชาติทองรองครับที่ไปคว้าเหรียญทองแดงซีเกมที่กัมพูชามาได้ด้วยนะครับแน่นอนว่าเป้าหมายของทีมคือเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดให้ได้เพื่อโอกาสของนักเตะเยาวชนภาคใต้นะครับในการพิสูจน์ฝีเท้าในระดับสูงต่อไปครับ
ต้องไปปรับในเรื่องของช่วงครึ่งหลังไปเนี่ยลงไปในสมาธิในเรื่องของ การอ่านเกมมันน้อยลงครับ อาจจะด้วยเรื่องของสภาพอากาศหรือเด็กที่สภาพร่างกายยังไม่ดีครับเป้าหมายนัดต่อไปก็มุ่งมั่นเหมือนเดิมครับเพื่อ ต้องการจะขึ้น ดิวิชั่น1ครับเพราะว่า เราอยาก พัฒนาเด็กแล้วก็อยากไปเจอคลาสฟุตบอลที่มันสูงขึ้นกว่านี้ครับ นะครับเพราะเป้าหมายเราก็ต้องการพาเด็กขึ้นไปดิวิชั่น1ให้ได้ครับผม
นี้ก็น้องๆเล่นช่วยกันเล่นได้ดีอ่ะแต่ก็มีผิดพลาดบ้างแล้วก็จะเอาไปแก้ไข กันต่อ ก็หวังชนะรวดอ่ะแล้วก็ไปขึ้นเป็นจ่าฝูงก็ได้แชมป์ให้ได้อ่ะ ก็ฝากเชียร์ MS ด้วยนะคะ <laughs>
ปกติพูดเยอะกว่านี้ <laughs> นะครับแต่นี้อาจจะเขินกล้องนะฮะ
ครับ
สำหรับนัดต่อไปของเอเบสนครศรีซิตี้จะได้กลับไปเล่นที่โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชนะครับพบกับทีมฟุตบอลหญิงพระนครในวันที่ 17 มิถุนายนซึ่งนอกจากการเลื่อนชั้นแล้วครับเป้าหมายใหญ่ของสาวนครศรีเนี่ยก็ยังอยู่ที่การคว้าเหรียญในกีฬาแห่งชาติกาญจนบุรีเกมในเดือนสิงหาคมนี้นะครับที่มีขอนแก่นและก็ชลบุรีเป็นด่านใหญ่สำคัญที่จะต้องผ่านไปให้ได้นั่นเองครับ เมื่อได้แชมป์เยาวชนแล้วแน่นอนว่าเป้าหมายต่อไปก็คือกีฬาแห่งชาตินะครับเพราะว่าถ้าผ่านกีฬาแห่งชาติได้ในโอกาสที่น้องๆจะได้โอกาสไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่แบบยั่งยืนนะครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะตอนนี้ขอนแก่นชลบุรีเขาจองที่นั่งไว้เต็มเลย
ครับ อืม ครับ อาครับ
นะครับ